ผมจะพาไปผสมฮอร์โมนชุดฉีดบำรุงใบกระตุ้นการแตกใบอ่อนต้องเอาไว้ในร่มนะครับตากแดดไม่ได้ครับคือสิ่งมีชีวิตถ้าเจอแดดแล้วตายนะครับรู้นะครับนี่กิ่งแห้งยอดแห้งแบบนี้นะครับท่านจะเห็นเลยนะเขาเรียกว่ากิ่งไม้กวาดกิ่งหางไม้กวาดที่มันเกิดแบบนี้นะครับนี่กิ่งหนึ่งนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับมันจะแห้งแบบนี้เลยนะครับมันไม่มีใบนะครับนี่แห้งแบบนี้เลยท่านจะเห็นว่าเป็นกิ่งแห้งยอดแห้งชาวสวนเรียกว่าหางไม้กวาดแก้ยังไงแก้แบบนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูทุเรียนที่มีปัญหากิ่งแห้งยอดแห้ง ถ้าเป็นชาวสวนนี้เขาเรียกว่าทุเรียนหางไม้กวาดนะครับเบื้องต้นผมจะพาให้ดูก่อนว่า จริงๆแล้วใบเนี่ยครับใบนี้เริ่มแก่แล้วแต่พอแตกใบอ่อนมาใบไม่คลี่แล้วมันแห้งไปเลยนะครับนี่นะครับมันจะแห้งไปเลยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใบร่วงออกหมดต้นนี้ก็จะกลายเป็นกิ่งแห้งยอดแห้งนะครับ จริงๆแล้วถ้าใบขนาดนี้แล้วยอดใหม่ต้องมาแล้ว ใบใหม่ต้องมาแล้วพอใบใหม่มาเนี่ยมันก็จะมาทดแทนรุ่นนี้รุ่นนี้ก็จะร่วงทิ้งนะครับ แต่พอแตกใบมาเนี่ยครับกำลังจะคลี่ใบนี่ก็แห้งละ ใบไม่คลี่แล้วแห้งเลยนะครับจะแก้ยังไงนะครับ บางคนก็บอกรากเน่าโคนเน่าเชื้อลงเชื้อราแต่ผมไม่รู้หรอกครับ ที่วิธีแก้ที่เราแก้แล้วได้ผลนะครับ เบื้องต้นก็ใส่สารทำใบเอามาสารทำใบปนินทองนี่เป็นชนิดผงนะครับมาผสมกันกับไตโคนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมานะครับทำง่ายๆแล้วผมจะสาธิตการใส่ให้ดูปริมาณใส่เท่าไหร่นะครับตามผมมาครับ อันนี้คือสารทำใบนะครับ ไอ้นี้สารทำใบนะครับอ่าของเราจะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อผงนี่คืออินทรีย์เรานะครับเป็นอินทรีย์แท้นะครับ ต้นขนาดนี้ปกติใส่ห้ากิโลกระสอบนี้มันสิบกิโลแต่ผมบอกใส่โหดไปเลย เออใส่สิบกิโลไปเลย นะครับ ใส่สิบกิโลไปเลยนะครับ ใส่โหดไปเลยชาวบ้านบอกว่าถ้างามก็งามถ้าไม่งามก็ตาย เออ อันนี้คือ จริงๆตัวนี้คือ จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับพืชและยังมีกลุ่มเชื้อราไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มานี่เขาจะมีคุณสมบัติคือ เขาจะไปควบคุมกลุ่มไฟไฟทอปเทอร่าคือเมื่อไฟทอปเทอร่ามีอยู่ในดินในดินในรากเขาจะลงไปล้อมดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับวันนี้เราจะผสม หนึ่งถุงนี้ผสมประมาณสัก สองถึงสาม ขีดผสมเยอะก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่เสียหายอะไรยิ่งดีนะครับ ตัวนี้คือหัวจุลินทรีย์นะครับ เราจะเหลือไว้ประมาณสักครึ่งถุงนะครับ เพื่ออะไร ครึ่งกิโลนี้เราจะไปละลายน้ำ ทิ้งไว้แต่เช้านะครับละลายน้ำทิ้งไว้แต่เช้าน้ำประมาณสักยี่สิบถึงห้าสิบลิตร ละลายน้ำไว้ตอนเย็นเอาน้ำมาลดนะครับแต่ตัวนี้เราจะคลุกเคล้าเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เพื่อให้ สารทำใบนี่คืออาหารของจุลินทรีย์ การที่เราเอาไตรโคเดอร์มามาลงสวนแล้วไม่ได้ผล เพราะไตรโคเดอร์มาไม่มีอาหารกิน ตัวนี้เราผสมอินทรีย์เข้าไป เพื่อให้ไตรโคเดอร์มานี่แตกตัวออกมานี่จะได้กินอาหารเลยนี่นะครับ การหว่าน หว่านเลยครับ หว่านตามทรงพุ่มหว่านตาม ตามต้นเลยครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะเค็มไม่เค็ม นะครับ อันนี้ผมใส่สิบกิโลเลยนะครับ แก้ปัญหา กิ่งแห้งยอดแห้งนะครับ บางคนบอกว่าใส่ที่โคลนเลยได้ไหมใส่ได้นะครับเพราะพวกนี้เป็นอินทรีย์เฉยๆ ไม่ต้องไปกลัวว่า จะเป็นพิษเป็นภัยนะครับ อันนี้คือการ เติมไตรโคเดอร์มาแล้วก็เติมอินทรีย์ผงนะครับ คราวนี้ยังต้องให้อินทรีย์เม็ด ไปด้วยนะครับอินทรีย์เม็ดต้นประมาณนี้ประมาณสักสองกิโลได้นะครับ จะให้ห้ากิโลก็ไม่มีผลนะครับ ยิ่งดีนะครับ อินทรีย์ของปลานิลทองเนี่ย ข้อดีก็คือตัวนี้จะแตกตัวช้าพอเขากินอินทรีย์ชนิดผงหมด ตัวนี้ก็จะเริ่มแตกตัวการหว่านไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเค็มนะครับหว่านไปเลยครับ หว่านไปเลย เนี่ยครับ หว่านแบบนี้เลยครับ โอเคจบขบวนการนะครับ นี่ที่ท่านผู้ชมดูก็คือ ขั้นตอนแรกเอาไตรโคเดอร์มาผสมปุ๋ยอินทรีย์ผงลง ห้าถึงสิบ กิโล แล้วก็เอาอินทรีย์ ใส่เข้าไปประมาณ สามถึงห้า กิโล ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะฉีดฮอร์โมน แล้วเย็นๆผมจะเอาไตรโคเดอร์มาละลายน้ำไว้แล้วตอนเย็นนี่ให้เอาใส่บัวมาราด ตัวนี้ถ้าเขาแตกสปอร์แล้วเขาจะลงลงไปที่ราก เขาจะไปทำลายไฟท็อปให้เรานะครับ อ่าปัญหารากก็จะไม่มีปัญหารากเปื่อยรากเน่านะครับท่านผู้ชมตามผมมาผมจะพาไปผสมฮอร์โมนชุดฉีดบำรุงใบกระตุ้นการแตกใบอ่อนทางง่ายๆนะครับตามผมมาครับครับท่านผู้ชมครับไตรโคที่เราผสมสารทำใบนะครับส่วนที่เหลือถ้าน้ำยี่สิบลิตรใส่ประมาณสองขีดถึงห้าขีดได้นะครับอันนี้ผมใส่ในการรักษา ต้นเดียวนะครับไม่ใช่รักษาทั้งสวนนะครับรักษาต้นเดียวอันนี้ผมเหลืออยู่ประมาณห้าขีด ผมผสมแบบนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ยปล่อยลงไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์นะครับในกลุ่มนี้มีจุลินทรีย์ที่เป็นตัวหลักๆคือคือพระเอกก็คือไตรโคเดอร์มา ไอตัวไตรโคเดอร์มานี่เราผสมนี่แช่ไว้ประมาณสักหกชั่วโมง สิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีปัญหานะครับผสมน้ำทิ้งไว้ ถ้า เราจะใช้น้ำสองร้อยลิตรใช้สองกิโลนะครับ สองกิโลน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อันนี้เราใส่ทิ้งไว้ ให้เขาแตกตัว แตกสปอร์ประมาณหก หกชั่วโมงถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง เราก็ใส่บัวนี่แหละครับ ใส่บัวนี่ไปรดตามโคนตามทรงพุ่มเพื่ออะไร กลุ่มนี้จะแตกตัวได้เร็วกว่าไตรโคเดอร์มาที่ผสมกับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ตัวนี้แตกตัวแล้วเราไปปล่อยลงเขาก็จะได้กินอินทรีย์ต่อให้เอาไปรด ทุกห้าวันนะครับทำแบบนี้สักสองรอบนะครับถ้ามั่นใจว่าละลายแล้วทิ้งไว้หกชั่วโมง อันนี้เป็นจบขบวนการต้องเอาไว้ในร่มนะครับตากแดดไม่ได้ครับเพราะว่า คือสิ่งมีชีวิต ถ้าเจอแดดแล้วตายนะครับโอเคอันนี้จบแล้วนะครับที่เราทำมาก็คือใส่สารทำใบผสมไตโคทางรากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วเราก็เอาไตโคเดอร์มาเนี่ย ละลายน้ำเพื่อให้แตกตัวได้เร็วทำงานได้เร็วส่วนการฉีดทางใบฉีดทำไมครับฉีดทางใบฉีดเพื่อให้ได้กินอาหารเร็ว เพราะว่าถ้ารากมีปัญหาในการดึงอาหารขึ้นมาส่งจะช้าเราให้ทางใบเลย ให้ทุกเจ็ดวันฉีดทางใบเพื่อให้ได้กินเร็วก็จะได้อ่าก็จะได้ได้อาหารใบก็จะไม่แห้ง อ่าใบที่กำลังจะคลี่ก็จะไม่แห้งนะครับเอาตามผมมาผสมไม่ยากแบบง่ายๆเลยครับ นะครับผสมแบบง่ายๆนะครับแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับทำไมต้องผสมถ้าเราเอาใส่ในเป้เลยเนี่ย อ่า ไม่จะไม่ละลายการไม่ละลายนี่มันจะกองก้นถังประสิทธิภาพการทำอ่าแตกตัวก็จะน้อยลงนะครับทำไมต้องใส่ตัวนี้ตัวนี้เป็นปุ๋ย ซิลเวอร์โกปานิทอง คือให้ทางใบจะได้กินภายในหนึ่ง หนึ่งวัน แต่ถ้าให้ทางรากเจ็ดวันถึงจะขึ้นมาถึงถ้าทุเรียนที่มีปัญหาระบบรากไฟท็อปลงอยู่แล้วการให้ทางรากจะได้ผลน้อยนะครับก็ให้ทางใบนะครับตัวนี้ ถ้าน้ำสองร้อยลิตรก็ใช้ประมาณครึ่งกิโลแต่ถ้าน้ำยี่สิบลิตรก็ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบกรัมนะครับ แล้วก็จะมี ตัวฮอร์โมนกระตุ้นการแตกใบอ่อนใส่ประมาณสักยี่สิบซีซีถึงสามสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ถ้าน้ำสองร้อยลิตรก็ประมาณ สองร้อยซีซีถึงสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ หัวเชื้อปลานิลทอง ตัวนี้จะมีอะมิโนด้วยนะครับแล้วก็มีจุลธาตุ ด้วยทำให้ใบหนาใบเขียวเร็วนะครับส่วนตัวปานินแม็กนะครับ ปานินแม็กจะประกอบด้วย แมกนีเซียมและก็ซิงค์ตัวนี้ทำให้ใบใหญ่ขึ้นใบกว้างขึ้นใบไม่บิดเบี้ยวนะครับ อัตราการใช้ในการรักษาถ้าใช้ป้องกันหนึ่งซองนี่น้ำสองร้อยลิตรนะครับชุดนี้ อ่าหนึ่งซองอย่างละซองน้ำสองร้อยลิตรตัวนี้ครึ่งขวดแล้วก็ตัวนี้ครึ่งกิโล อันนี้ถ้าน้ำสองร้อยลิตรถ้าน้ำยี่สิบลิตรในการรักษาต้องเข้มข้นขึ้น ก็น้ำยี่สิบลิตรก็ต้องใช้ถึงยี่สิบกรัม ตัวปุ๋ยเกล็ดเนี่ยนะครับประมาณสัก หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแกงนะครับแต่เราจะไม่ใส่ถังนี้นะครับเราจะใส่ถังที่นี่เลยนะ ต้องละลายทีละตัวนะครับเพื่อมั่นใจว่าละลายแน่นอนนี่นะครับ หนึ่งช้อนแกงนะครับ เนี่ยหนึ่งช้อนแกงนะครับ ละลายต้องมั่นใจว่าละลายหมดนะครับถ้าเราเทใส่ในเป้เลยมันจะไม่ละลาย พอไม่ละลายก็จะทำให้กองที่ก้นถังนะครับ โอเคนะครับก็จะเริ่ม อันนี้ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปปานินแม็กนี่มันห้าสิบกรัมนะครับ อันนี้เราแบ่งไปยี่สิบห้ากรัมเหลืออยู่ยี่สิบห้ากรัมนะครับปานินแม็กนี่นะครับ แบ่งไปครึ่งซองซองนี้มันห้าสิบกรัม ถ้าน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยเราใส่แค่ครึ่งหนึ่งยี่สิบห้ากรัม นะครับ ต้องมั่นใจว่าละลายหมดแน่นอนนะครับถึงจะ ถึงจะได้ประสิทธิภาพสูง หัวเชื้อหัวเชื้อ ปกติก็ใช้ประมาณยี่สิบกรัมแต่หัวเชื้อ ซองหนึ่งมีอยู่สามสิบกรัม ก็เลย ให้ไปเลย หัวเชื้อนี่ น้ำหนักห้าสิบ สามสิบกรัมนะครับปกติก็ต้องถ้าใช้รักษาก็ยี่สิบกรัม แต่เที่ยวนี้ เราให้ไปเลย สามสิบกรัมน้ำยี่สิบลิตรไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ยานะครับทุกตัวก็คือจุลธาตุ เป็นอาหาร ในกลุ่มเดียวกันกับปุ๋ยนะครับ หัวเชื้อนี่ปกติแล้วนี่หนึ่งซองน้ำสองร้อยลิตรนะครับถ้าใช้ป้องกันเฉยๆนะครับ ป้องกันและบำรุงเฉยๆให้ทุกเจ็ดวันแต่ในการรักษานี่ให้ยี่สิบห้ากรัมแต่ด้วยเหตุซองหนึ่งมันสามสิบกรัมแบ่งยาก ก็ใส่สามสิบกรัมไปเลยไม่มีปัญหานะครับใส่เยอะไม่เป็นไรนะครับ นี่ใช้เพื่อรักษานะครับรักษาอาการกิ่งแห้งยอดแห้งรักษาใบหยิกใบงอนะครับ อันนี้ก็จะเหลือฮอร์โมนอ่าฮอร์โมนสาหร่ายทะเล ใส่เพื่อ กระตุ้นให้แตกใบอ่อนนะครับ ถ้าน้ำสองร้อยลิตรก็ใส่ประมาณ สองร้อยซีซีอันนี้ก็ ใส่สองช้อนแกง ประมาณยี่สิบซีซีนะครับ เป็นเอนไซม์นะครับมีหน้าที่ในการกระตุ้นให้การแตกยอดอ่อนแตกใบอ่อน นะครับฮอร์โมนสาหร่ายทะเลนี่นะครับ แต่คราวนี้นะครับ ต้องใส่ สารจับใบด้วยนะครับ คือตัว เพิ่มประสิทธิภาพนี่นะครับสารจับใบของปลานิลทองนี่ เวลาฉีดยาฆ่าหญ้าเขาจะไปใส่เพื่อให้ดูดซึมได้เก่งหญ้าตายเยอะแล้วก็ฉีดยาอะไรก็ต้องใช้แต่เที่ยวนี้เรามาใช้ในการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ให้ประมาณสัก สามถึงห้า ซีซีนะครับ ครึ่งช้อนนี่แหละครับ โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ ผสมทุกตัวลงในถังนี้แล้วแล้วเราก็ เพื่อให้แน่ใจเราก็คนอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ คราวนี้ก็จะเอาลงถัง ถังนี้บรรจุยี่สิบลิตรนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นขบวนการฉีดวิธีการฉีดฉีดยังไงฉีด เปียกมากน้อยขนาดไหนตามผมมาครับ เอาเลยนะครับคราวนี้ผมจะ ฉีดให้ดูว่าฉีดเปียกมากขนาดไหนนะครับ ฉีดแบบนี้เลยนะครับ ฉีดไปใต้ท้องกิ่ง ฉีดใต้กิ่ง นี่นะครับฉีดแบบนี้เลยครับ ฉีดให้เปียกโชกเลยครับฉีดลงพื้นยังได้เลยครับ ฉีดตามกิ่งทุกกิ่งเพื่อให้การดูดซึมได้ดีนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ ตามมาดูด้านนี้นะครับ นี่นะครับกิ่งที่กำลังแห้งนะครับ นี่ใกล้แห้งแล้วนะครับ ฉีดทุกกิ่งเลยครับ ฉีดเข้าใต้ท้องใบฉีดตาม ตามกิ่ง ทุกกิ่งทุกใบเลยแห้งแล้วก็มีนะครับ นี่คืออาการกิ่งแห้งยอดแห้ง ฉีดลงดินได้นะครับ ฉีดขึ้นฟ้าได้ ฉีดให้เปียกเลยนะครับอ่าจะเปียกทุกกิ่งเลยนะครับ อ่าลำต้นยังเปียกน้ำไหลโจกเลยครับเห็นไหมครับฉีดทุกเจ็ดวันนะครับคือการให้ปุ๋ยทางใบนี่ เขาจะได้ดูดซึมและได้กินเร็วเลย ฉีดตอนเย็นดีกว่าตอนเช้าตอนเช้าก็จะได้กินแต่เช้ามืดถึงเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าก็แห้งแล้วแต่นี่เย็นๆมาแดดร่มลมตก กลางคืนมีน้ำหมอกนะครับนี่นี่การฉีดฉีดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าให้ทางรากละ ให้สารทำใบผสมไตโค ทางรากแล้วให้ปุ๋ยอินทรีย์ขั้นตอนต่อไปเรามีไตโคที่ละลายน้ำ ขั้นต่ำหกชั่วโมง อย่างดีสิบสองชั่วโมง ใส่บัวราดตามทรงพุ่มเพราะว่าสปอร์ที่แตกตัวออกมาเนี่ย เขาจะชอนชัยลงถึงรากได้แก้ปัญหาไฟทอปเทอร่าที่อยู่ในดิน อยู่ในรากที่ทำให้รากเปื่อยรากเน่าได้ดีนะครับ ฉีดทางนี้ เพราะว่าถ้ารากพิการรากดูดอาหารไม่ได้เขาก็จะได้กินประทัง กิ่งแห้งก็จะลดลงความรุนแรงของกิ่งแห้งยอดแห้งก็จะลดลงใบที่กำลังจะคลี่ใบเนี่ยเขาได้กินอาหารทางใบเขาก็จะคลี่ใบออกได้นะครับเดี๋ยวตามผมมาผมจะพาไปเอาไตโคละลายน้ำ มาใส่บัวราดนะครับตามผมมาครับ อันนี้ตัวนี้ไตโคนี่ตัวนี้คือไตโคเดอร์มานะครับไตโคเดอร์มาที่เรา ผสมของปลานิลทองคือไตโคเดอร์มา เราผสมแล้วนี่ ถ้าน้ำสองร้อยลิตรใช้ไตไตโคซิลเวอร์สองกิโลนะครับ แต่อันนี้เราใช้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรเราก็ใช้สามขีด ถึงห้าขีดได้แล้วแต่ใส่เยอะยิ่งดีนะครับการลดนี่ลดไปเลยครับตั้งตามทรงพุ่มเลยครับ ลดเข้าโคนเลยครับลดแบบนี้เลยนะครับ ลดเพื่ออะไรจุลินทรีย์กลุ่มนี้ที่แตกตัวออกเป็นตัวแล้วนี่เขาจะมุดลงดินได้ดีแล้วก็มาสัมผัสกับปุ๋ย สารทำใบที่เราใส่ไว้ คราวนี้เขาก็จะได้กิน กินอาหารขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยนะครับ ราด ทุกห้าวันนะครับอีกห้าวันเรามาราดอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นจุลินทรีย์เป็นไตรโคเดอร์มาที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่อง ไฟทอปเทอร่านะครับเขาจะมุดลงดิน แล้วลงสู่รากที่มีปัญหานะครับ ลดให้ทั่วแบบนี้เลยนะครับ ใส่เยอะไม่มีปัญหาใส่ไปเลยครับ ไม่มีปัญหา ถามว่าราดโคนได้ไหมราดเข้าไปเลยครับ นะครับ ลดนี่ลดให้ชุ่มที่สุดละครับ ให้เปียกที่สุดละครับ ตามทรงพุ่ม เป็นการเติมไตรโคเดอร์มาเติมจุลินทรีย์ กลุ่มที่มีประโยชน์กับพืชนะครับ ส่วน สารทำใบ กับปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ทุกสิบห้าวัน รอบที่สอง สิบห้าวันใส่อีกรอบที่สามแล้วใบจะเริ่มมา พอเริ่มใบผลิมาอย่าลืมนะครับฟื้นต้นดีที่สุดคือหกสามห้า ต้นขนาดนี้ใส่ไปเลยครับประมาณห้าขีดถึง เจ็ดขีด ทุกสิบห้าวัน ร่วมกับสารทำใบร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์พอใบออกมาเราก็ต้องฉีดทุกเจ็ดวันเหมือนเดิม พอมันเริ่มสวยแล้ว การให้ปุ๋ยอินทรีย์ การให้สารทำใบก็เดือนละครั้งพออ่าส่วนหกสามห้าก็เดือนละครั้งส่วนตัวฉีดต้องฉีดนะครับไตรโคเดอร์มาที่ผสมแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้วพอแล้วข้างในนี้มันมีมันมีเชื้ออยู่ถ้าเราเติมอินทรีย์เข้าไปเรื่อยมันก็จะแตกขยายพันธุ์เรื่อยๆเราอาจจะมาซ้ำ สักเดือนเว้นเดือนก็ได้เพื่อความมั่นใจนะครับ คลิปนี้ท่านผู้ชม ผมหวังว่าจะได้ความรู้นะครับนี่กิ่งแห้งยอดแห้งแบบนี้นะครับ ท่านจะเห็นเลยนะเขาเรียกว่ากิ่งไม้กวาดกิ่งหางไม้กวาดที่มันเกิดแบบนี้นะครับ นี่กิ่งหนึ่งนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะแห้งแบบนี้เลยนะครับ มันไม่มีใบนะครับ นี่แห้งแบบนี้เลย ท่านจะเห็นว่าเป็นกิ่งแห้งยอดแห้ง ชาวสวนเรียกว่าสวนไม้หางไม้กวาด แก้ยังไงแก้แบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่ง รากอาจจะมีปัญหาจากไฟทอปเทอร่าเราก็ไตโคมาลงนะครับ อีกเจ็ดวันเราจะมาใส่อีกรอบ แล้วอีกยี่สิบเอ็ดวันเจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด มาตามนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูผลงาน ว่าต้นทุเรียนต้นนี้ใช้เวลาประมาณหกสิบวันจะกลับมาใบสวยเหมือนเพื่อนเลย สวยเหมือนเพื่อนในสวนเลย ต้องตามดูครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อี พี ต่อไปต้องมาตามกันว่าให้รอบที่สองให้รอบที่สามผมก็จะเอาเข้าไปให้ท่านดูตลอดนะครับ ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ